โจบ้านโนนค้อกำลังสิเข้าไปในอำเภอโขงเจียม พอดีผ่านวัดวัดหนึ่งนะครับ จำชื่อบ่ได้ว่าวัดหยัง เพราะว่าขี่เลยไปแล้วกลับมาใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่าเห็นพญานาคราชนะครับ เห็นเพิ่นเป็นพ่อปู่เนาะครับ นี่พญานาคินีศรีปทุมมาครับ เห็นอันรูปปั้นต่างๆนะครับ พระพุทธรูปต่างๆนะครับ ก็เลยตีรถกลับมาครับ อาจจะเป็นบุญบารมีที่จะมาร่วมบุญนำเพิ่นนะครับ เพิ่นอาจจะประทานโชคลาภเนาะครับ ก่อนสิเข้าโขงเจียม พอดีกายมาหลายเทื่ออยู่ บ่ค่อยได้เห็นนะครับ ก็ โอ้ ขนคิงลุกพี่น้องเข้ามา เพราะว่าเลยไปแล้วกลับรถมาใหม่ครับ <laughs> ครับ ตัวนี้เป็นพระประจำวัน วันเสาร์นะครับ นี่ครับ วันเสาร์นะครับ นี่ครับ พระสีวลีก็มีครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นอันพ่อปู่ศรีสุทโธ ตัวนี้เป็นพ่อปู่ศรีสุทโธครับ นี่เพิ่นเฮ็ด น่าจะเฮ็ดมานานแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นทันได้เปิด เพิ่นปิดไว้นะครับ เพิ่นว่าเด้ครับพี่น้อง จุดนั้นก็เป็นพระแม่ธรณีนะครับ วัดเพิ่นกำลังสร้าง อาจจะเป็นสำนักสงฆ์ก็บ่แน่ใจนะพี่น้อง นี่ครับ ก่อนสิเข้าอำเภอโขงเจียมครับ
ป้า ข้างหลังมีสระนะ
เออ บ่
ข้างหลังมีสระน้ำนะ
นี่ครับ มีสระน้ำพร้อมครับ อากาศมื้อนี้อากาศดีครับ ครึ้มก็เลยผ่านมาพอดีก็เลยตีรถกลับมาครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องค่อยๆย่างระวังนะพี่น้องครับ ครับ นี่ครับผม ทางโน้นพอดี ตรงนั้นข้างหน้าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ พอดีบ่ได้ถ่ายเพราะว่าเลยมาแล้วครับ ตรงนั้นครับ ข้างหน้า เข้าทางหน้า แต่ตรงนี้เป็นข้างหลังนะครับ บ่ค่อยเห็นนะครับ เออ โอ้ นี่ครับ เป็นที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่ที่หนึ่งนะครับ พี่น้องครับ นี่ โอ้